มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มนต์สิทธิ์โพสต์ภาพลอตเตอรี่ปึกใหญ่ ทุกคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมนต์สิทธิ์คำสร้อย ที่ช่วงนี้เฮงสุดๆนะคะ มักจะถูกรางวัลจากลอตเตอรี่หลายรอบติดแล้วค่ะ ซึ่งทุกครั้งที่เจ้าตัวซื้อก็ได้มาโพสต์ โชว์ให้กับแฟนๆที่ติดตามนะคะ ได้ซื้อตามแบบพอหอมปากหอมคอ ล่าสุดก่อนประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ มนต์สิทธิ์เองได้เผยลอตเตอรี่ปึกใหญ่พร้อมกับเขียนบอกเลขที่ชอบในรอบนี้นะคะว่ามี เก้าหกสี่ แปดสองหก สองหก และ เจ็ดเจ็ด ค่ะ และยังทิ้งท้ายอีกว่าให้จัดกันเบาๆ เพราะทุกอย่างคือความเสี่ยง เอา สาม ตัวหน้าไปด้วยนะครับ วันที่ สอง พฤษภาคมนี้ผมชอบ เก้าหกสี่ แปดสองหก สองหก เจ็ดเจ็ด จัดเบาๆ อย่าซื้อเยอะนะครับ การเล่นทุกอย่างคือการเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆ รวยๆ ทุกคนนะครับ สาธุ ชอบเลขไหนโดนใจเลขไหน เลือกเอาไปหาซื้อได้เลยนะครับ จากนั้นเจ้าตัวก็ได้เขียนเพิ่มว่าหน้าบานเชียว อวยพรวันเกิด มากันได้นะครับ แฟนๆ ทุกท่าน รอบนี้ชอบ เก้าหกสี่ ตัดเอานะครับ สอง พฤษภาคมนี้ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ